เมื่อกี้แบ่งน้ำพริกให้กับ ร้านข้างล่าง ให้เขาไปสิบห่อ แบ่งน้ำพริกเขาไปสิบห่อ เดี๋ยวเก็บไว้ช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าวันเสาร์ว่าจะแบ่งให้ช่างแต่งหน้าที่เราไปนั่นไงไปอิมแพค อิมแพคเมืองทองธานีอ่ะงานไทเฟกอ่ะ ไป ไปรีวิว พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไง แล้วก็ ร้านค้าเขาให้มา ให้เขาไปสิบสอง เดี๋ยวเก็บไว้แบ่งให้ช่างแต่งหน้า เพราะว่าตากล้องวันนั้นแบ่งให้มันไปอ่ะน้ำมันน้ำมันหอยแกลลอนหนึ่งให้มันไปเลย เขาให้ร่มมาร่มอยู่ในรถเอาไว้เวลาฝนตก ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ เราก็จะได้นั่งได้เออมีร่มใช้ไง เวลาลงจากรถอ่ะเพราะมันตอนนี้มันหน้าฝนไง พี่เป๊กก็ให้น้ำยำมา ให้ ให้ถั่วเป๊กสัญชัยอ่ะสามีของธัญญาน่ารักมาก นะเขารวยมากมหาเศรษฐีเลยนะเขาไม่เขาให้เกียรติแม่เขาไม่ขนาดแม่ไปเล่นกับเขาแรงๆนะเขาให้เกียรติแม่เขาผ้าเช็ดเช็ดปากให้แม่เลย เย็นชื่นใจเฉาก๊วยไง อันนี้พี่แขกแถมให้มาเฉาก๊วย แป้งนาโนดมึงไม่ตายก็บุญแล้ว มึงไม่ตายก็บุญแล้ว จริงๆมึงต้องติดคุกในประเทศเขาด้วย แต่เขาว่า เขาว่าปล่อยมึงมามึงยังจะไปหาเรื่องเข้าเรื่องแหวนเพชรอีก เลิกเถอะนิสัยสันดานแบบเนี้ยฉันก็เกลียดมันมากเลย เพราะอะไรป่ะมันเจ้าเล่ห์ แล้วก็ไอ้รัฐมนตรีไปให้เกียรติมันมากเกินไปให้ค่ามันมากเกินไป เห็นแล้วหมั่นไส้เลยแหละ ไอ้ทวีไง หมั่นไส้เลย มันเป็นนักโทษหนีคุก แล้วตำรวจโรงพักบอกจะล้างโรงพักล้างห้องขังรอทุลีด มันเป็นนักโทษแหกคุก มึงมีชีวิตรอดกลับมาก็บุญแล้ว เออตำรวจมาเลเขาเขาปล่อยมึงกลับมาไม่ได้เอามึงเข้าคุกในประเทศมันก่อน มึงน่าจะพอได้แล้วมึงจะอะไรมากมาย เออไม่งั้นมึงต้องติดคุกในประเทศมันก่อน เขาอุตส่าห์ใจดีให้มึงมากลับมา โดยไม่ต้องติดคุกประเทศเขาอะ แล้วโทษของประเทศเขาว่าหนัก หนักกว่าประเทศไทย ยาเสพติดประเทศเขาประหารชีวิตเลยนะมาเลยจะบอกให้รู้ไว้ ลาอะไรอ่ะ ลากูน่าบอกแม่เชื่อเรื่องเด็กมหัศจรรย์เชื่อมจิตไหมคะเราไม่เชื่อคนหนึ่ง ไม่รู้ไม่เคยไปยุ่งกับเขาแค่เล่าข่าว กูแค่เล่าข่าว ไม่เคยไปยุ่งกับเขาเข้าใจยัง วันหนึ่งเราเล่าข่าวต้องเยอะแยะ เราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่สื่อที่ต้องการความความรู้เอ่อความเรื่องราวที่เป็นความจริงของน้องนะคะก็จะเป็นคำถามในลักษณะแบบนี้ค่ะ
คือเป็นการสร้างสถานการณ์
แล้วก็จะสร้างสถานการณ์ให้มันมีความ
ใช่เมื่อกี้ไอ้ผู้ชายคนที่ถือมือถือเป็นใครก็ไม่รู้นิสัยไม่ดี คือแบบว่าสื่อหลักสื่อใหญ่ๆเขากำลังสัมภาษณ์ สัมภาษณ์อยู่อ่ะแล้วมึงก็ไปป่วนเขาอ่ะ เออ พฤติกรรมอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้ เขากำลังสัมภาษณ์ใช่ไหมแล้วมึงก็ไปป่วนเขาอ่ะ สื่อที่ดีเขาไม่ทำแบบนี้นี่ไปป่วนเขา ทุกช่องเขาสัมภาษณ์อยู่ไงแล้วนี่ก็ไปป่วนเขา เหมือนกับว่ามันกำลังไลฟ์สดอยู่อะ แล้วเหมือนกับว่ามันอยากได้ซีนอะ กินเฉาก๊วย แม่น้องไนท์นี่เป็นคนเก่งอะ แม่น้องไนท์อะ ดูที่เขาตอบสื่ออะไรอะรู้สึกเขาเป็นคนเก่ง ดูแล้วเป็นคนเก่ง ฉาดฉาน ตอบสื่อเนาะฉาดฉาน ตัดต่อไม่รู้เป็นใครเพราะว่าแม่ไม่มีกางเกงในแบบนี้ แม่น้องไนท์เนาะ ดูแล้วแบบเป็นคนเก่ง ฉาดฉาน จตุพรบอกแม่ครับงวดนี้เลขครบรอบแม่พุ่มพวง เคยซื้อหลายครั้งแล้วไม่เคยออกเลย ซื้อทุกปีเลย
ของมันแล้วครับทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า ที่ไปพบพระศรีอริยเมตไตร นำไปสู่การเดือดเนื้อร้อนใจของบ้าน ของแล้วเราก็ออกพรบตรงนี้มาแต่พร
ฝนเหรอ ฝนเหรอ ที่ประตูน้ำไม่ค่อยตกนะแต่ที่บ้านตะก้องอ่ะฝนตกทุกวันจนน้ำท่วม บ้านมันอยู่นนทบุรี สุภชัยย้ำภูมิใจไทยมุ่งออกพรบกัญชาแต่กลับถูกคว่ำใครหนอดึงเกมถ่วงเวลา คือเรื่องนี้จะบอกให้เลยเรื่องนี้ทักษิณมันไม่พอใจเนวิน เพราะเนวินลงทุนไปเป็นร้อยล้านเลยปลูกที่ไทยกับปลูกที่ลาว เพราะเนวินอ่ะมันหักหลังทักษิณไง มันมาสนับสนุน ประยุทธ์ เป็นนายกไง แล้วก็ แล้วก็ทักษิณก็เลยแค้นมากเลย แค้นมากเลยเข้าใจไหมคุณผู้ชมแค้นมากเลยแบบ แค้นมากเลยถึงขั้นแบบ อ่าย้าย ให้ไอ้หมอชลน่านออกไป แล้วก็เอาสมศักดิ์มาเพื่อที่จะมา ยกเลิกเอากัญชาไปเป็นยาเสพติด เพราะทักษิณน่ะ มันไม่พอใจ เนวินชิดชอบ เพราะเนวินเนี่ย ไปตั้งรัฐบาล ที่ซอยรางน้ำอ่ะ King Power เข้าใจหรือเปล่า ทักษิณก็เลยจะเอาคืนไง เอาคืน ที่ที่เนวินเนี่ย เขาเรายศหักหลังเขาไง ไปสนับสนุนประยุทธ์ เป็นนายก อ้าวไฟดับพรุ่งนี้เหรอ ห้ามิถุนายน อ่ามาดูซิว่าพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบประตูน้ำโดนหรือเปล่า ดับกี่โมงถึงกี่โมงประตูน้ำดับหรือเปล่า